เนี่ยเราจะต้อง ทำงานอยู่ สองสามมิตินะครับแต่ผมเข้ามาเป็นนายกเที่ยวนี้ก็แบ่งเป็นสามมิติใหญ่ๆ เพราะว่าคนแก่งเซียนเราก็มีส่วนใหญ่จะเป็นประชาชนอยู่สามประเภทครับหนึ่งก็คือข้าราชการนะครับข้าราชการมีสองอย่างก็คือข้าราชการที่เป็นข้าราชการประจำอยู่นะครับซึ่งทำงานอยู่สองก็คือข้าราชการที่ เกษียณอายุมาแล้วนะครับ ยังไม่มี แนวความคิดที่จะไปทำงาน อย่างอื่นก็เข้ามาร่วมทำกิจกรรมเกี่ยวกับ แหล่งท่องเที่ยวได้นะครับประเด็นที่สองก็คือ เกษตรกรที่เราเป็นเกษตรกรจริงๆผมกำลังกำลังส่งเสริมปลูกเมล็ดทานตะวันเพื่อจะผลิตเป็นน้ำมันทานตะวันในอนาคตของแก่งเซียนเรานะครับเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ ของของเมืองกาญจน์เราของโอท็อปของเมืองกาญจน์เรานะครับอันที่สามก็คือแหล่งอุตสาหกรรมคือเศรษฐกิจพิเศษครับตำบลแก่งเซียนเรานี่เป็นตำบลที่ มีโอกาส ได้รับ เรื่อง รัฐบาลได้เล็งเห็นนะครับว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่จะพัฒนาเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เมกะโปรเจกต์ต่างๆก็จะลงในแก่งเซียนเราในพื้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ไร่ ในเขตแก่งเซียนเราก็จะมีเกี่ยวกับ แหล่งอุตสาหกรรมหลายอย่างเช่นโรงงานไฟฟ้า ชีวมวลแล้วก็แหล่งโรงงานไฟฟ้าใช้ โมลาดจากกากน้ำตาลแล้วก็แหล่งโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็แหล่ง ตลาดชุมชนขนาดใหญ่นะครับจุดเชื่อมต่อก็จะไปอันดามันต่อจนถึงทวายโปรเจกต์นะครับขอบคุณครับ
ระเมืองสุขภาพแห่งนี้แล้วนะคะ เรายังมีเรือโบราณเดอะแควศรีชยปุระนะคะ ซึ่งล่องบริการนักท่องเที่ยวที่บริเวณหน้าเมือง เป็นการนำพาให้นักท่องเที่ยวได้ดูแม่น้ำนะคะ จุดบรรจบกันของแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่นะคะ วิถีของคนบริเวณสองเอ่อบริเวณแม่น้ำนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ริมน้ำของเมืองกาญจนบุรี แม่น้ำแควน้อยแควใหญ่รวมตัวกันที่หน้าเมืองและรวมกันแล้วเป็นแม่น้ำแม่กลองนะคะ บริเวณตรงนั้นก็คือจุดสกายวอล์กนั้นท่านนักท่องเที่ยวมาแล้วก็จะได้ ไปนั่งเรือนะคะโบราณของเราด้วยนะคะ ก็จะครบวงจรทีเดียวในการที่เราเปิดตัวในครั้งนี้นะคะ ถือว่า เราร่วมกับทางอบต.แก่งเซียน แล้วก็ทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีท่องเที่ยว รวมไปถึงสมาคมอาหารและองค์กรต่างๆ เพื่อทำให้สถานที่แห่งนี้เสมือนเป็นตัวแทนของจังหวัดกาญจนบุรี สืบสานในเรื่องของวัฒนธรรม ภูมิปัญญาต่างๆนะคะ รวมถึงการท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ แล้วก็อารยธรรมที่กาญจนบุรีเราไม่ต้องไปแต่งแต้มนะคะ แต่มันมีอยู่ในพื้นที่เราแล้ว เพียงแต่เราหยิบยกขึ้นมาเป็นการท่องเที่ยว พาคนไปรู้จักและไปท่องเที่ยวร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะ ในเพจศรีชยปุระได้นะคะ แล้วก็หรือติดต่อมาที่ศรีชยปุระ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ห้ ห้า ห้าสองแปดห้า ได้เลยอยากจะบอกว่าก่อนหน้าที่จะเปิดแถลงข่าวหรือ เอ็ม โอ ยู กับพื้นที่ร่วมกันกับหน่วยงานนี้ เราได้ทำการประชาสัมพันธ์ไปแล้วประมาณ สอง เดือน ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาที่ท่องเที่ยวที่นี่ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เดือนตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปเราเปิดบริการทุกวันแล้วค่ะนะคะสำหรับสถานที่แห่งนี้ให้ทุกท่านได้เข้ามาเช็คอิน แล้วก็เข้ามาท่องเที่ยวใช้บริการในที่แห่งนี้ค่ะ จุดนี้ ที่นี่จะเป็นเรื่องของสมุนไพรไทยแต่นำมาประยุกต์นะคะ นวด นะคะอโรมานวดไทยนะคะ ทุกอย่างจะอยู่ที่นี่ แต่เราใช้สำหรับการให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเรียนรู้สำหรับนักท่องเที่ยวเป็นกรุ๊ปเนี่ยจะเข้ามาเวลาไม่พอทุกคนก็จะมองว่า สามสิบสี่สิบ คนจะนวดกันยังไงไหว เราใช้วิธีแบ่งฐานค่ะ ฐานสุมยาพอกเข่านะคะ แล้วก็แก้อาการ แล้วก็สปามือเท้า ทุกอย่างมาปั๊บเราจะได้ทั้งหมด สี่ อย่างเลยนะคะ ก็จะแบ่งฐานเป็นกลุ่มๆเป็นการเรียนรู้ ดังนั้นสถานที่แห่งนี้นอกจากท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นสถานที่สำหรับการเรียนรู้นะคะ ด้านของศาสตร์สมุนไพรศาสตร์สุขภาพได้อีกด้วยสำหรับข้าราชการอบตหรือชุมชนต่างๆนะคะ ที่สนใจมากาญจนบุรีแล้วก็แวะมานะคะ มาท่องเที่ยวที่แห่งนี้ มาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสวยๆงามที่นี่ด้วยค่ะ ทำธุรกิจที่จะให้คนไทยเข้ามาเป็นเรื่องยากนะคะ แต่เรื่องของพอหลังจากโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาทำให้เราต้องหันจับกลุ่มนักท่องเที่ยว
เริ่มต้นจากคนไทยให้รู้จักเราเรานะคะ
ของคนไทยดังนั้นต่อไปในอนาคตกับสำหรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศไม่ยากสำหรับเราแล้วค่ะ นั้นเป็นนิมิตใหม่นิมิตใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีในด้านการท่องเที่ยวเลยนะคะ ว่าช่วงนี้อยากจะให้ทุกคนนะคะ ร่วมกันจับมือต่อยอดร่วมกันนะคะ ใครเด่นตรงไหนทำตรงไหนก็ต่อยอดร่วมกัน อย่างศรีชยปุระเองก็ต่อยอดร่วมกันกับโรงแรมต่างๆนะคะ